คือเขาชื่นชอบเขาชอบสิ่งเนี้ย
อืม
เขาก็จะ sensitive กับคำพูดมาก
อืม นัดกันมาแล้วปรากฏอีกคนนึงแบบตัวอยู่แต่ใจไม่อยู่จริงๆไปเดินข้างนอกแล้วแบบแฟนไม่จับมือแฟนไม่
จริงๆเหมือนสายเปย์ก็เหมือนกันนะ
เออใช่แปลว่าคนน่าจะมีการพูดวันวันหนึ่งน่าจะ <laughs> เฮ้ยแกเจอสักครั้งเดียวเองเหรอแซดอ่ะเขาอยู่บนเตียงแล้วอาบน้ำแล้วก็ยังจะออกมาขับรถให้อะไรแบบนี้
ดีไหม <laughs> ง่ายสุดนะคือเบสจากเรา <laughs> เราอยากได้อะไรก็คือซื้ออันนั้นแหละแล้วเอาไปให้เขา
<laughs>
<laughs> ก็จะง่ายกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Guy and Girl
Guy and Girl นะ
เมื่อกี้จะงับแล้ว โอเคค่ะ
โอเค
วันนี้นะคะเรากลับมาใน topic ที่เกี่ยวกับความแตกต่างใน relationship อีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่เรื่อง personality หรือว่านิสัยแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการแสดงออก
ถึงความรัก
เฮ้ยน่ารัก
อืม
ก็คือทฤษฎีนะคะ เราไม่ได้นั่งเขียนขึ้นมาเองเนาะ คือมันมี <laughs> มันมีนักเขียนนะคะ
<laughs> ใช่ใช่
ชาวอเมริกันที่ชื่อว่า gary chapman นะคะ เขาคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาว่าคนเราเนี่ยนะมีวิธีการแสดงความรักนะคะ ทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนอยากลองทำ test นี้นะคะ ก็ลองพิมพ์ Google ก็ได้ค่ะว่า five love language นะคะ หรือว่าจะคลิกตามลิงก์ข้างล่างที่เราแนบไว้ให้ก็ได้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มทีละข้อกัน
ได้ ข้อแรกนะคะจะเป็นเรื่อง word of affirmation ค่ะ ก็คือ
Word affirmation ก็คือการแสดงความรักโดยการพูดออกไป
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าบอกรักเอ่ย บอกคิดถึงเอ่ยคำชม่อะไรแบบนี้นะคะ
ใช
ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ได้ love language เป็นอันนี้เนาะ ก็คือจะเขาจะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค ถ้าเขาได้รับคำว่าคำวิจารณ์คำตำหนิอะไรแบบเนี้ย
ใช่ เพราะว่าพอเขาแสดงความรัก คือเขาชื่นชอบ เขาชอบสิ่งเนี้ย
อืม
เขาก็จะ sensitive กับคำพูดมาก
อืม
พอเขา sensitive กับคำพูดปั๊บ เวลาเจอคำพูดที่ไม่ดีอ่ะ
อืม
เขาก็จะ sensitive มากกว่าคนอื่น
ใช่ อันนี้นะคะคือข้อแรกเนาะ การแสดงออกทางคำพูด ต่อมานะคะคือ
อืม
act of service ค่ะ ก็คือการแสดงออกทาง
การกระทำ
ใช่ คือการแบบการไป service เขาไม่ว่าจะเป็นอ่าทำงานบ้านให้ไปทำธุระให้อะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งก็คือจะค่อนข้างแตกต่างกับข้อแรกเนาะ
ใช่
ตรงกันข้ามเลย
หรือว่าจะเป็นแค่การทำกับข้าว หรือว่าไปรับไปส่งอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็น act of service
ใช่
เหมือนกัน
ซึ่งเฟิร์นรู้สึกว่าอาจจะ hurt ได้ในกรณีที่แบบอ่ะฉันทำไปให้แล้ว แต่แบบคนข้างๆเราเขาแบบไม่ได้รู้สึก appreciate กับสิ่งที่เราทำขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราสมมติเราเหมือนทำอะไรไปบางอย่างให้เขาเราเต็มใจทำแล้วเขาเหมือน
อืม อืม
ignore นิดๆหรือแบบไม่สนใจไม่ให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็จะรู้สึกน้อยใจหรือว่าเสียใจก็เป็นไปได้
อืม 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 ต่อมานะคะแบบที่สามนะคะคือ quality time ค่ะ ก็คือการใช้เวลาที่มีคุณภาพอยู่ด้วยกัน
ถูก
อืม
Quality time เนี่ยไม่ใช่แค่อยู่ด้วยกันอย่างเดียว
อืม
แต่คือการอยู่ด้วยกันแล้วใช้เวลาร่วมกันดีกว่าใช้คำว่าใช้เวลาร่วมกันเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีเวลาอยู่ด้วยกันแต่ต่างคนก็ต่างไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
อืมอืม อืม
<laughs> อย่างคนหนึงเล่นเกมอีกคนหนึงอ่านหนังสืออันเนี้ยไม่นับว่าเป็น quality time
ใช่
แต่คืออย่างเช่นแบบอย่างเงี้ยอย่างเราทำ YouTube ด้วยกันนับเป็น quality time หรือเรามานั่งต่อจิ๊กซอว์อันเนี้ยก็ถือว่าเป็น
เออ
quality time
เฮ้ย เรื่องต่อจิ๊กซอว์นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆรอคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึง hobby นี้ ที่เราแบบว่ารู้สึก find out ว่ามันยอดเยี่ยม
ใช่ Quality time จริงๆ
<laughs> Hurt point นะคะ pain point ของคนที่แบบได้ language นี้เนาะเขาอาจจะรู้สึกแบบเสียใจเมื่อเขาถูกเลื่อนนัด หรือว่าอาจจะเป็นแบบนัดกันมาแล้ว ปรากฏอีกคนนึงแบบตัวอยู่แต่ใจไม่อยู่จริงๆ อะไรแบบนี้อาจจะแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคได้นะคะ
อืม
ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คือ physical touch ซึ่งคือการ
สัมผัสการจับมือกันการกอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมก็ตรงตัวเลยเนาะแบบอาจจะแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเค ถ้าสมมติแบบไปเดินข้างนอกแล้วแบบแฟนไม่จับมือ แฟนไม่มางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรด้วยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือ
เอองง ใช่ใช่
receiving gifts ก็คือการได้รับของขวัญนั่นเอง
ใช่เลยก็คือเหมือนบางคนก็ชอบแบบซื้อของให้คนอื่น
อืม
จริงๆเหมือนสายเปย์ก็เหมือนกันนะ
เออใช่
สายเปย์มันดูมันดูไม่ค่อยดีเนาะ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันคือนิสัยของเขา มันคือวิธีที่เขาแสดงออกถึงความรัก
อืม
เขาชอบแบบซื้อของนี้ให้วิของชิ้นนี้เหมาะกับคนนี้จังแล้วก็ซื้อให้เขาดีกว่าซึ่งการที่คนนั้นน่ะแสดงออกถึงการแบบซื้อของให้หรือให้ของขวัญกับคนอื่นๆมากอย่างเงี้ยการที่คนอื่นมาซื้อของให้เขาเขาจะ
อืม อืม อืม
appreciate กับสิ่งนั้นมากกว่าอย่างอื่น
อืม แค่เมื่อเราทำ test เสร็จแล้วนะคะ ใน result เนี่ยมันจะออกมาว่าทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราได้แต่ละ type กี่เปอร์เซ็นต์บ้าง ซึ่งมันก็สามารถบอกได้ว่าเราได้อันไหน percentage มากที่สุด ซึ่งเราสองคนนะคะก็ไปทำ test มาแล้วและไม่ต้องสงสัยค่ะ เป็นไงคะ
ต่างกันบ้าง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 
เออเออต่างกันบ้างรอบนี้ยังดีหน่อยที่ต่างกัน
ใช่
ยังพอมีอะไรที่มันพอเหมือนเหมือนกันบ้างนะคะ
อืม
ซึ่งผลของเฟิร์นนะคะก็คือตามนี้เลย
แต่ของพี่ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เรามาไล่กันทีละข้อ ไล่จากของเฟิร์นแล้วกันจะได้ไม่งงเนาะ
อือฮึ
อันดับแรกนะคะของเฟิร์นเนี่ยได้เป็น word of affirmation ซึ่งก็คือการแสดงออกทางคำพูด อืม เฟิร์นว่าส่วนตัวเฟิร์นก็เป็นคนพูด พูดจริงๆอะหมายถึงว่าชอบพูดอะแบบรักนะ คิดถึงนะ อะไรแบบนี้ แต่คือเฟิร์นว่าเฟิร์นน่าจะมีการพูดวันวันหนึ่งน่าจะ
อืม เยอะ <laughs> หลายรอบ
แบบ สิบ เออ แบบหลายรอบมากอะ
คือ คือพี่ว่าเฟิร์นอ่ะเป็นคนที่เหมือนบางทีเฟิร์นรู้สึกอะไร
อืม
เฟิร์นก็อยากจะแสดงออกมาเลยโดยการที่พูดออกมาเลย
อืม ใช่
ใช่ก็จะไม่ค่อยเหมือนพี่เท่าไหร่
<laughs> ซึ่งพี่นะคะ อย่างที่บอกว่าพี่กี้นะคะ ผลได้มาเป็น rank ที่สี่
<laughs> สี่
ซึ่งก็คือค่อนข้างแบบลังท้ายเลย
อือฮึ
นี่ไง เป็นคนพูดไม่เก่ง
<laughs> อ๋อก็ใช่ใช่ก็คือแบบคะแนนในข้อนี้ของพี่อาจจะไม่เยอะแสดงว่าเหมือนพี่เป็นคนที่อาจจะแสดงออกโดยคำพูดไม่เก่งก็อาจจะไม่ได้ค่อยบอกว่าคิดถึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะไปแสดงออกในวิธีอื่นแทน
อืม อืม ซึ่งอาจจะแบบเป็นปัญหาเบาๆ แบบช่วงแรกๆอย่างเงี้ยที่แบบไม่เข้าใจเท่าไหร่ เหมือนเฟิร์นอาจจะแบบมีการคิดไปเองว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ยอมบอกคิดถึงไม่ยอมบอกรักเราแสดงว่าเขาไม่รู้สึกอย่างนั้นหรอฉันรู้สึกอยู่คนเดียวหรอเพราะฉันพูดเองอะไรเงี้ย
อืม
จุดก็คือจริงๆเขาบอกว่าไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวจริงๆใช่ไหมโอเค
ไม่เกี่ยวใช่
<laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เป็น word of affirmation นะคะ ที่เรา rank ค่อนข้างห่างกันเลย
ต่างกันเยอะ
อืม ต่อมา rank ที่สองของเฟิร์นนะคะ ก็คือ quality time ค่ะ ก็คือการใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ซึ่งเฟิร์นรู้สึกว่านี้นะคะ มันก็ค่อนข้างปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แล้วก็อายุด้วยเหมือนกัน เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเจอกันแบบค่อนข้าง น้อยอยู่แล้วหมายถึงว่าแบบอาทิตย์ครั้ง
อือฮึ
แต่ว่าพอเป็นโควิดเนี้ยเราก็จะแบบเจอกันสองอาทิตย์ครั้งบ้างสามอาทิตย์ครั้งบ้างเพราะว่าแบบก็ลดความเสี่ยงอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า rank quality time เนี่ยมันก็เลยขึ้นมาเป็น rank แรกๆ
ใช่ใช่ใช่อย่างของพี่อย่างเงี้ย
อืม
quality time อะของพี่เป็นแรงแรกณตอนนี้ที่เพิ่งทำนะเป็นแรงแรกแต่ก่อนหน้านี้มันมันอาจจะไม่ใช่แรงแรกก็ได้
อืม ใช่
แรงแรกของพี่อะอาจจะเป็น act of service ก็ได้ใช่ปะแต่พอมาช่วงเนี้ยสถานการณ์ต่างๆมันกลายเป็นเฮ้ยเราไม่ค่อยได้เจอกันพอไม่ค่อยได้เจอกันปั๊บเราก็เลยเอออย่างน้อยอยากเจอสักครั้งหนึ่งดีไหม
ใช่ อุ้ยอยากเจอสักครั้งเดียวเองเหรอแซดอ่ะ
<laughs> เออแบบมันอยากเจอกันบ่อยขึ้นดีกว่าอืมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ซึ่งเอ่อการมาทำ YouTube แบบเนี้ยก็คือเหมือนกับเป็นการตอบโจทย์ point นี้ของเราเหมือนกันเนาะเหมือนกับเราก็ได้มาแบบนั่งคุยกันมากขึ้นว่าอ่ะคอนเทนต์ทำอะไรถ่ายยังไงต่างอย่างวันนี้ต้องแบบมานั่งถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่ามันเป็นจุดเชื่อมโยงเราสองคนได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ
ใช่ อืม Quality time
อืมเนี่ยเป็นไง
อืม quality time <laughs>
<laughs> ต่อมานะคะ rank ที่สามของเฟิร์นนะคะคือ physical touch ค่ะก็คือการแบบ
งุ้งยิงงุ้งยิงใช่งุ้งยิงงุ้งยิง
<laughs>
คือการจับมือบ้างกอดบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมซึ่งคนว่าอ่ะอย่างสมมุติว่าเราอยู่ด้วยกันสองคนในแบบอาที่บ้านเนี่ยคือมันก็ทำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในมุมที่อ่ะไปที่สาธารณะอาจจะต้องการการแบบเดินจับมือกัน
อือฮึ
แบบคล้องแขนหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้ของพี่ได้เป็น
อือฮึ
rank ที่อะไรนะ
ของพี่ได้เป็นแรงที่สามเหมือนกันแรงที่สามเหมือนกัน
อืมก็คือแรงเดียวกันเลยก็เราก็ค่อนข้าง skinship แหละ
ใช่คือไม่ได้มากแหละเดินห้าเดินอะไรก็เดินจับมือกันก็เป็นเรื่องปกติ
อืมอืมอืม ก็ตรงตามตัวนั้นเลยค่ะ
<laughs>
ต่อมานะคะ rank ที่สี่ของเฟิร์นได้เป็น act of service ค่ะก็คือการแสดงออกผ่านการ take care ค่ะทางการกระทำซึ่งอันเนี้ยเฟิร์นได้ค่อนข้างน้อยหมายถึงว่า
อือฮึ
rank ที่สี่แล้วว่ามันจะสุดท้ายแล้วแต่ของพี่คือได้เป็น
อืม
rank ที่สอง
สองค่อนข้างเยอะของพี่ค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ ซึ่งเฟิร์นอะคืออย่างที่เฟิร์นบอกกันตอนข้อแรกเรื่องแบบ word of affirmation ใช่ไหมที่พี่กี้เขาเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะกลายเป็นว่าพอข้อเนี้ย act of service อะคือแบบเอาจริงไม่ต้องทำ test ก็ได้อะเฟิร์นก็รู้อยู่แล้วว่าเขาได้อันนี้แน่นอนซึ่งแบบมัน
อือฮึ
offset กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะอาจจะดูแบบอวยแฟนนิดนึงแต่ว่าคือแบบอย่างอ่ะสมมติเฟิร์นนะคะเป็นคนค่อนข้างใกล้ตัวเนาะกับคนที่แสดงออกผ่านทาง
อืม
act of service คือเขาก็จะเป็นคนแบบอาสามารับมาส่งคือแบบน้อยมากที่เฟิร์นจะแบบกลับบ้านเองอะถ้าเขาว่างซึ่งคำว่าเขาว่างอะมันคือการแบบเขาอยู่บนเตียงแล้วอาบน้ำแล้วก็ยังจะออกมาขับรถให้อะไรแบบเนี้ยซึ่งเฟิร์นแบบเออ
อืม
appreciate ตรงนี้มากๆจริง
เราเราทำทำจนเป็นนิสัยแล้วอะดีกว่า
ๆมันจะเป็นนิสัยเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ก็เหมือนนิสัยเราเป็นคนแบบนี้ไง
อ๋ออ๋อ
คือ <laughs> คือนิสัยพอเรานิสัยเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกไม่ได้อึดอัดหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันฝืนที่จะต้องทำอะไรพวกเนี้ย
อืม แบบชอบ take care คนอื่น
ใช่ใช่ใช่
ในมุมเฟิร์นใช่ปะคือเฟิร์นแบบรู้ว่าเขาค่อนข้าง value กับสิ่งสิ่งนี้แบบชอบได้รับการ take care เหมือนกันคือเฟิร์นขับรถได้แต่เฟิร์นไม่ชอบเฟิร์นก็จะไปทำอย่างอื่นแทนโอเคหา way อ่ะทำงานบ้านมากวาดบ้านให้มาถูบ้านให้อะไรเงี้ยไม่รู้ชอบหรือเปล่าแต่ว่าฉันก็ถือว่าฉันได้ทำแล้ว
อืม <laughs> ถือว่าได้ทำ
<laughs> นั่นแหละค่ะ act of service นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายของเฟิร์นคือ receiving gift ค่ะ ซึ่งก็คือเป็น rank เดียวกันกับพี่เหมือนกัน
ก็คือสุดท้ายเหมือนกัน
rank สุดท้ายเหมือนกัน ซึ่ง percentage ของข้อนี้นะคะ เราสองคนก็ได้ค่อนข้างน้อยของพี่ได้ สามเปอร์เซ็นต์
สามเซน
ของเฟิร์นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอเค เรื่องการได้รับของขวัญ เฟิร์นรู้สึกว่าถ้าถามเฟิร์นนะ มันคือแบบสมมติเทศกาลสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์วันเกิด วันครบรอบเฟิร์นรู้สึกว่าเนี้ยก็คือค่อนข้างคาดหวังของขวัญสำหรับเฟิร์นนะ เฟิร์นไม่ได้แบบมองว่าของขวัญมันคืออยากเราอยากได้ของเนาะ คือเราแบบอยากได้การเอาใจใส่ การที่เขาแบบเหมือนกับว่า put ความเอาใจใส่ลงไปในการเลือกของสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้เรามากกว่า เฟิร์นว่าเฟิร์น value สิ่งสิ่งนั้นมากกว่า
ของพี่มันอาจจะน้อยมาก <laughs> สามเปอร์เซ็นต์
<laughs>
มันจะมีบางทีนะที่แบบไม่รู้จะซื้ออะไรให้แบบเราก็ไม่รู้จะทำอะไรให้อะไรเงี้ยคิดไม่ออกอะไร
อืม ใช่หรอ แต่แบบของขวัญต่างๆที่พี่ให้เฟิร์นนี่แบบทึ่งมาก
ใช้เวลาคิดเยอะนะ
จริงเหรอ
<laughs> อย่างเช่นดอกไม้อย่างเงี้ยเราก็มีความรู้เอาง่ายๆเราไม่มีความรู้เรื่องดอกไม้ด้วยง่ายสุดนะคือ
อืม
base จากเรา <laughs> เราอยากได้อะไรก็คือซื้ออันนั้นแหละแล้วเอาไปให้เขา
<laughs>
<laughs> ก็จะง่ายกว่า
คือของขวัญที่แบบที่ผ่านมาที่เฟิร์นได้ คือมันแบบ handmade หมดเลยอะและ handmade แบบไม่ใช่การ์ดอะเป็นแบบกล่องแบบโหเฟิร์นยังไม่ทำอะ
อือฮึ พี่แบบใช้แบบ act of service ไง
อ๋อบวกกับ receiving gift
ก็ไม่เกี่ยวข้องใช่มันก็ต้องเออก็เอาข้ออื่นมาบวกกันเพราะว่าถ้าเราไปซื้อแล้วจบมันก็คือเราก็แค่ไปซื้อจ่ายตังค์จบมันก็คือเป็น gift แต่ถ้าสมมติเราใช้เวลาทำอะไรบางอย่างด้วยเราเองก็เหมือนเรา service เหมือนกันไง
อืม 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 พอยหนึ่งคือช่วงนี้มันแบบเราก็ค่อนข้างเจอกันน้อยใช่ไหมเฟิร์นก็จะเห็นแบบอุ้ยบางคู่เขาจะแบบอ่าส่ง Grab อ่าส่งน้ำไปให้อะไรอย่างนี้
อืม <laughs> เออ
เฟิร์นก็คือแบบ imply แล้ว imply อีกว่าแบบเอออยากได้น้ำนู้นนี้ส่งมาให้หน่อยมันน่ารักนะ
อืม
ไม่จ้ะไม่มีส่งแต่ว่าพี่อธิบายว่าไง
คือพี่คิดว่าแบบเป็นณตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาจะอยากกินอะไรส่งไปเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ง่ายสุดคือถ้าสมมติเขาอยากได้อะไรอ่ะก็บอกเราแทนที่เราจะส่ง
อื ม
Grab ไปเราเราพาเขาไปกินเลยดีกว่าพี่ให้
อืม
value กับสิ่งนั้นมากกว่า
อืม
อะไรเงี้ย
Quality time นั่นเอง
<laughs>
อืมก็น่ารักดีค่ะ <laughs> เฮ้ยอยากถามอีกข้อนึงค่ะอยากถามมุมผู้ชายว่าแบบสมมติวันวาเลนไทน์เงี้ย
อืม
คิดยังไงกับการให้ดอกไม้ผู้หญิงแบบมันดูเป็นสิ่งที่เราอยากให้เองหรือเปล่าหรือแบบมันคือเราให้เพราะว่าเขาอยากได้
คือพี่ว่าแล้วแต่คนเราก็ต้องมาทำ test ดูว่าตัวเราเองเนี่ย
อืม อืม
เราแสดงออกแบบไหนถ้าคนคนนั้นอ่ะเป็น receiving gift เนี้ย
อืม
เขาก็จะแบบชอบในการไปหานู่นนั่นนี่มาแล้วดอกไม้กุหลาบเนี่ยเฉยๆละต้องเป็นแบบต้องเป็นทิวลิปต้องเป็นอะไรเพื่อให้มันแบบอ่ามีความแบบนึกออกปะแบบใส่ใจกับของหวานมากขึ้น
อืม อ่า อืม อืม
ดังคนที่เป็น act of service อย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกสไตล์นึง
อืม อืม
ก็จะเป็นสไตล์ว่าดอกไม้ก็อืมก็คือดอกไม้บางทีก็อาจจะไม่ได้คิดว่าต้องซื้อดอกไม้แบบไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นแต่อาจจะเป็น
อืม
service ด้านอื่นแทน
อืม
ก็ได้
ซึ่งเฟิร์นว่าพอเราทำ test อย่างเงี้ยเรามาคุยกับแฟนหรือคนรอบตัวเราก็ได้คนรอบข้างไม่ใช่คนรอบตัวคนรอบข้างเราก็ได้ว่าแบบเราได้ type ไหนเนาะ
อือฮึ
บางทีการที่เรารู้ว่าเขาได้ type นี้เราจะได้ตอบสนอง need เขาได้ถูกจุดคือเหมือนกับการที่เราบอกว่าเอาฉันก็แสดงออกทางการกระทำนี่ทำไมเธอยังรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ได้รับความรักอีกอาจจะเป็นเพราะว่าความรักของคนคนนั้นน่ะเขาแบบต้องการในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่ act of service ไง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่พอรู้ปั๊บเราจะได้รู้ไงว่าสิ่งเนี้ยคือเขาแสดงความรักเราอยู่คือทั้งสอง
อืม ใช่
way นะหนึ่งคือเรารู้ว่าเขากำลังแสดงความรักอยู่
อืม
สองเราจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยชอบการแสดงความรักแบบไหน
อืม ก็ถือเป็น test ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำ test ดูก็ได้ค่ะ แล้วก็มาแชร์กันนะคะว่าได้อะไรกันบ้าง type ไหนเป็น
อืม
rank ที่สูงที่สุด type ไหนเป็น rank ที่น้อยที่สุดอะไรแบบเนี้ย
ใช่
พิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะคะ
โอเคครับ
วันนี้ก็อย่าลืมกด
กดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
ไปก่อนละค่ะ
ครับ บ๊ายบาย